สวัสดีค่ะ こんにちはวันนี้เราจะพามารู้จักกับถั่วคุรุมินะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วคุรุมิหน้าตาจะเป็นแบบนี้หรือว่าบ้านเราเรียกอะไรคะ ถั่ววอลนัทหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ส่วนมากถั่วนี่คะถั่ววอลนัทหรือว่าถั่วคุรุมิของญี่ปุ่นเนี่ยคะจะอยู่ในตระกูลถั่วเปลือกแข็งค่ะ ส่วนมากบ้านเราหรือว่าที่ไหนที่ญี่ปุ่นที่หลาย ๆ ประเทศเขาก็นิยมเอาไปทำขนมเค้กหรือว่าไปผสมกับคุกกี้ ไปผสมกับคุกกี้กันค่ะนี่หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในตระกูลถั่วเปลือกแข็งค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถุงเนี้ยประมาณที่เห็นเนี่ยค่ะ ตามร้านขายผักทั่วไปตามช็อปของญี่ปุ่นช่วงหน้านี้นะคะเขาก็จะมีวางขายเป็นถุงเป็นถุงมัดใส่ถุงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เท่านี้ค่ะ 481 เยน 481 เยน ปัญหามันมีอยู่ว่าไอ้เจ้าถั่ววอลนัทหรือว่าคุรุมินี่นะคะ เปลือกเขาจะเป็นถั่วที่เปลือกแข็งมาก แล้วเวลากินเนี่ย มีวิธีไหนที่เราจะกินถั่วไอ้นี้ได้ มันมีหลายวิธีนะคะ ดูรายการทีวีของญี่ปุ่นเขามาออกรายการ มาแกะ ถั่วเปลือกถั่ววอลนัทแข่งกันในทีวีตลกตลก <laughs> ตลกมากเลย แต่ละคนนี่เขาก็มีวิธีในการปอกของเขานะว่าเขาจะสามารถกินถั่ว วอลนัทหรือว่าถั่วคุรุมิของญี่ปุ่นนี้ได้ยังไง แต่ละคนเขาก็จะมีวิธีของเขา แต่ละวิธีก็ตลกตลกแตกต่างกันไป แต่วันนี้นะคะ เราจะมาช่วยกันแกะถั่ววอลนัทหรือว่าถั่วคุรุมินะคะ ว่าเราจะได้กินกันไหมวันนี้ เนี่ยค่ะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ เขาอยู่ในตระกูลถั่วเปลือกแข็งนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเอาถั่วนี้ไปแช่น้ำก่อน เพราะว่าให้เปลือกของถั่วเนี่ย แค่ให้เปลือกของถั่วนี่ชื้นเฉยๆนะคะ ให้เขาได้ชื้นให้มีน้ำ เนี่ยค่ะ แล้วเราจะเอาไปคั่วประมาณ 10 นาทีนะคะคั่วประมาณ 10 นาที เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราคั่วไปแล้วประมาณ 10 นาทีใช่ไหมคะ ประมาณ 10 นาที แล้วทีนี้ลูกคุรุมิหรือว่าลูกวอลนัทนี่นะคะเขาปากเขาจะอ้าออกมานิดนึง ถ้าชัดๆมองชัดๆนะคะ จะเห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยประมาณให้เขาอ้าออกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยจะมองเห็นชัดเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย เขาจะเป็นรอยเป็นร่องตรงนั้นค่ะเขาจะอ้าออกมานิดนึงใช่ไหมก็ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราจะมาแกะกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะ ลูกวอลนัทหรือว่าลูกคุรุมิกันนะคะหลังจากที่คั่วเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ 10 นาทีกว่าๆเนี่ยนะคะ กว่าได้ที่แล้วเราก็จะมาแกะลูกคุรุมิหรือว่าลูกวอลนัทกันนะคะ เอาอุปกรณ์ก่อน ลูกนี้นะคะ จะแกะกินยากจริงๆ เราจะใช้มีดเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ พอเราไปคั่วเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคะ เนี่ยลูกเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลูกเป็นลูกเหลี่ยมๆแบบเนี้ย ให้เห็นชัดๆก่อน พอเห็น นี่ค่ะ ลูกเขาจะเป็นลูกทรงกลมในลูกทรงแบบเนี้ยในลักษณะแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม พอเราไปคั่วเนี่ยปากถั่วเขาตรงนี้เขาจะอ้าออกค่ะ เขาจะอ้าออกเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เห็นไหมคะ แล้วเราก็จะแงะเลยค่ะ โอ้ยร้อนยังร้อนๆอยู่เลย เราก็จะแงะตามซ่องนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้ย นี่ไงคะ ง่ายดายใช่ไหม ใครบอกว่าแกะลูกวอลนัทเนี่ยแกะยาก ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราแกะแล้ว วางไว้นี่ก่อน ร้อนอยู่เลยใส่ถุงมือก่อนค่ะ เพราะว่ายังร้อนอยู่คั่วเมื่อกี้ หน้าตาของถั่ววอลนัทนะคะ ที่เขาเอาไปใส่ในขนมเค้กหรือว่าใส่ในคุกกี้ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ ลองแกะดูไหม ลองแกะดูสักอันหนึ่งเนาะ แกะให้หมดเลย อันนี้คือจะแกะ เป็นครึ่งแบบนี้วางไว้ก่อน แล้วสุดท้ายถึงจะแกะทีเดียวเลย นี่ไงคะ อ้ย ชุบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หอมหอม กับแกล้มของคุณโอ๊ตจังล่ะค่ะ เย็นนี้กลับมาจากทำงานเบียนเย็นก็นี่แหละค่ะ กับแกล้ม นี่ค่ะ ปึ๊บ แกะใส่กระปุกไว้นะคะ แกะใส่กระปุกไว้ เห็นไหมคะ นี่แหละคือหน้าตาของถั่ววอลนัทหรือว่าถั่วคุรุมินะคะ เนี่ยค่ะ เราก็แซะตามร่องที่เขาอ้าออกมาที่เราคั่วกันเมื่อกี้นี้นะคะ นี่ค่ะ มันไม่ได้แคะกินหรือว่าไอ้นี่ง่ายๆนะคะ ถั่ววอลนัทเนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่เป็นแข็งๆอยู่เนี่ย ส่วนที่มันเป็นแข็งๆนี่มันก็มีเหมือนกันนะคะ เราก็จะเอาไปกระเทาะเอา เนี่ยค่ะ แต่ว่าวิธีการง่ายๆ นี่ เห็นไหมคะ อือหือ กำลังน่ากินเลย เนี่ยค่ะ หน้าตาของถั่ววอลนัท หรือว่าคุรุมิ ถั่วตระกูลเปลือกแข็ง จะแกะยากนะคะ ถั่วเนี่ยบอกตรงเลยว่าเขามีวิธีในการแกะ ที่แบบอันนี้มากเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ ส่วนมากนิยมเอาไปทำขนมกันนะคะ ขนมเค้กหรือว่าคุกกี้ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ เราคั่วแล้วตรงนี้เขาก็จะไอ้นี่ออกมาใช่ไหมคะเนี่ย เราก็แงะเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ตรงเนี้ย นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะได้แล้วถั่วคุรุมิ เนี่ยแหละค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เก็บมาฝากกัน ถั่ววอลนัท นี่ค่ะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เราก็จะแกะถั่ววอลนัทออกมาได้แบบนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบทำขนมนะคะ ขนมเค้กคุกกี้ได้เลยค่ะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปเลย นี่ง่ายๆ เห็นไหมคะ เนี่ย ง่ายๆ นี่ค่ะ เราก็จะได้ถั่ววอลนัท หอมหอมหอม จริงๆแล้วก็มีบางคนนะคะเขาพอเขาแกะแบบนี้ออกเขาก็จะมีวิธีทำอีกแบบนึงก็มี เขาก็จะหนีบมาตรงนี้ออกค่ะ หนีบมาตรงนี้นะคะ เนี่ย สำหรับคนที่มือแข็งนะคะ แต่มือเจ็บอยู่ไม่กล้า เสี่ยงเราแกะของเราอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยอย่างนี้เราก็แกะได้ง่ายๆแล้วค่ะ หายร้อนละ ไม่ร้อนละ เนี่ยค่ะ เนี่ย ค่ะ ค่อนข้างแข็งอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นถั่วป่าแข็งเขาเป็นถั่ว เนี่ยค่ะพอเราแกะได้อย่างนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมากระเทาะออก เราก็จะได้แบบนี้ค่ะ นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ถั่ววอลนัทหรือว่าถั่วคุรุมินะคะ กลิ่นหอมๆเราก็จะมาแกะค่ะ นี่แหละพอเรารู้วิธีแกะเราก็จะมาแกะ อย่างนี้นะคะค่ะสำหรับคลิปทำแกะถั่ววอลนัทนะคะก็ เราก็เอามาฝากกันแค่นี้นะคะเราจะได้มารู้จักมาทักทายหน้าตาของถั่ววอลนัทกันค่ะ หรือว่าคุรุมิหรือว่าถั่วคุรุมินะคะวันนี้เราก็ได้มารู้จักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนั่งแกะก่อนนะคะ นี่แหละค่ะคือวิธีการแกะง่ายๆที่หลายคน มีข้อสงสัยมากเลยกับการแกะถั่วคุรุมินี่คะนี่แหละเราก็ให้ดูแล้วนะคะว่าวิธีการแกะเนี่ยค่ะ เริ่มต้นจากแรกตรงนี้จนถึงตรงนี้นะคะ ค่ะ นะคะ เราก็ได้มารู้จักกับถั่วคุรุมิแล้วก็ถั่ววอลนัทกันแล้ววันนี้ ก็ขอจบคลิป <laughs> ขอจบคลิป ถั่ววอลนัทแล้วก็หรือถั่วคุรุมิไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ